ครับก็ธรรมะสวัสดีไปยังญาติธรรม ท่านผู้ใฝ่ธรรมทุกรูปทุกนามทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมาชวนพูดชวนคุย ชวนกันฟังในเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับ ตามสื่อกระแสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อหลักทางทีวีนะฮะที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ มันก็สร้างความสับสนให้กับชาวพุทธ ผู้ที่ไม่เคยเรียนรู้ ผู้ที่ไม่เคยสืบค้นศึกษาพุทธประวัติ หรือว่าศึกษาความเป็นมาเป็นไปของพระพุทธศาสนาเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดและไขว้เขวสับสน แล้วก็จะเกิดความวุ่นวายในสังคมได้นะครับ ดังปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันอยู่นะครับคำแรกก็คือศาสนานะคำนี้กว้างแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆ ซึ่งใครจะบิดเบือนไม่ได้นะครับ มีต้นกำเนิดจากศาสดา อันเป็นที่ยอมรับของสังคมกว้างขวาง ตกลงร่วมกันนับถือศรัทธา มั่นใจในคำสอนนั้นๆ ก็ไปนับถือประพฤติปฏิบัติตามนะครับ ก็มีศาสนาหลายศาสนา เราก็ไม่ต้องพูดถึง แต่เราจะพูดถึงพุทธศาสนา ที่เรากำลังนับถือแล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตเราตั้งแต่เกิดจนตายนะฮะไม่ว่าจะมาในรูปแบบสืบทอดประเพณี หรือว่านับถือสืบต่อๆกันมาจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย จนตกถึงรุ่นของเรานะครับคำว่าศาสนาเนี่ยนะฮะก็หมายถึงถ้าเปรียบเทียบเป็นประเทศนะในประเทศเราก็จะมีตั้งแต่ครอบครัวเล็กๆเป็นชุมชน เป็นหมู่บ้าน เป็นตำบล เป็นอำเภอ เป็นจังหวัด เป็นประเทศ เป็นทวีปอะไรนะ มันก็จะใหญ่ สเกลมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าศาสนาเนี่ยมันก็จะต้องเป็นในระดับทวีปนะครับ คือยิ่งใหญ่ไปได้กว้างขวาง และลัทธิเนี่ยมันก็เหมือนกับครอบครัว เหมือนกับหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านหนึ่งที่นับถือกันโดยเฉพาะ ซึ่งไม่ได้นับรวมเข้าในศาสนานะครับ ไม่มีหลักธรรมคำสอนที่แน่นอนชัดเจน ไม่ใช่ผู้ที่บัญญัติต้นเขาเหล่ากอบทหลักธรรมคำสอนที่สามารถบัญญัติขึ้นมาเอง หรือว่าเป็นต้นกำเนิดของหลักคำสอนนั้นๆนะครับ พวกลัทธิก็ส่วนมากก็จะเหมือนกาฝาก ไปแอบอ้างไปแปะไปโปะเป็นเนื้องอกนะครับ เหมือนที่เราเห็นอยู่ ลัทธิ พลังบุญ ลัทธิเชื่อมจิต ลัทธิต่างๆนานาซึ่ง ไม่มีแก่นสารสาระอะไรเลยนะครับ ถ้าเราศึกษาหลักธรรม คำสอนการกำเนิดเกิดพระศาสดาการกำเนิดศาสนาได้เนี่ย โดยเฉพาะพุทธศาสนาของเรา นะฮะ เป็นศาสนาแห่งชัยชนะ เขาเรียกว่าชินศาสนัง ชนะกิเลส ชนะความโลภความโกรธความหลง อันนั้นคือชนะสูงสุดที่ไม่มีวัน กลับมาแพ้อีกนะครับ ส่วนศาสนาอื่นเป็นศาสนาเป็นคำสอนศาสนาแปลว่าคำสอน คำสอนของผู้พ่ายแพ้ ยอมรับ พ่ายแพ้ต่อโชคชะตาเอาชนะกิเลสไม่ได้ Imagining คือ image ภาพขึ้นมาเพื่อให้ ผู้คนสบายใจเท่านั้นเองแต่หลักปฏิบัติความจริง ไม่ใช่นะครับแต่ก็จะไม่ขอ กล่าวล่วงถึง ศาสนาบางศาสนาเกิดขึ้นมาเพราะการยอมแพ้ ศาสนาบางศาสนาเกิดขึ้นมาเพราะการ ลุกลานการรบ ไปชัยชนะมา ศาสนาใช้กำลังศาสนา การยอมแพ้ แต่พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา นะครับแล้วก็มีบางลัทธิไปแอบอ้าง เป็นบุตร ศากยมุนีบ้างเป็นเทพจุติมาจากนั่นจากนี่บ้างนะครับ เป็น เรียกว่าพระโพธิสัตว์ เป็นร่างทรงองค์นั้นองค์นี้บ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้งมงายไร้สาระมากๆนะครับ ต้นกำเนิดของโพธิสัตว์ ผู้ที่จะมาสร้างบารมีจริงๆเนี่ยนะครับ เขาจะไม่มาหารายได้รายดีเขาจะไม่มาสร้างอะไรหรอกสร้างบารมีอย่างเดียว บารมีในชาตินั้นๆไม่เป็นทานศีลเนกขัมมะวิริยะขันติสัจจะจะสร้างอะไรก็สร้างไป นะครับแล้วก็จะไม่มาเกิดในตระกูลที่ต่ำ จะไม่มาเกิดในตระกูลที่เป็นปุถุชนคน ธรรมดาเป็นอันขาดนะถ้าระดับเทพจุตินะครับผมจะบอกให้คือ จะไม่มาเรี่ยไรจะไม่มาเล่นโซเชียลจะไม่มาใดๆทั้งสิ้นเขามุ่งมั่นประพฤติปฏิบัติธรรม อย่างเดียวแล้วก็เป็นไปไม่ได้มันค้านแย้งกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา มากๆนะครับ ถ้าระดับเทพจุติเนี่ย นะครับบุคลิกลักษณะ ดูหน้าตาก็รู้ดูตระกูลก็รู้เขาจะเลือก แม้แต่พระพุทธเจ้าเองเนี่ยมหาวิโรกนะเนี่ย เลือกทวีปเลือกตระกูลเลือกพ่อเลือกแม่เลือกอายุเลือกทั้งหมดเลยเพื่อที่จะลงมาสร้างบารมี ได้อย่างเต็มที่นะครับก็จะไม่มาแบบกระพ้องกระแพ่งก็คือ เขาจะมาด้วยมหาปุริสลักษณะ 32 อาการ 32 จะสมบูรณ์มากๆ ก็ดูภาพเทวดาเอาแล้วกัน จะมาอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นสัมมาทิฏฐิ ถึงจะมาสร้างบารมีได้จะไม่มายกอ้างความศักดิ์สิทธิ์ฤทธาศักดาเดชเป็นผู้เหนือมนุษย์ อันนี้ผิดวิสัยแห่งธรรมะทั้งหมดนะครับ พระพุทธเจ้าก็คอยปราบปรามในเรื่องเหล่านี้ในเรื่องการแสดงฤทธิ์แสดงเดชอวดอ้างอุตริอวดอุตริมนุสธรรม มันไม่มีจริงในตนเองนะฮะโดยเฉพาะวุฒิภาวะของเด็กๆ อันนี้น่าเห็นใจนะครับหนึ่งการเจริญเติบโตของกิเลสยังไม่เต็มที่ เพศภาวะยังไม่สมบูรณ์ฮอร์โมนเพศ เรื่องนี้สำคัญการสร้างบารมีเนี่ยแล้วเนคขมะบารมี ยังอยู่ในครอบในครัวยังกิเลสยังเต็มหัวอยู่ จะสร้างบารมีได้ยังไง แล้วก็จะแอบอ้างเป็นบุตรของศากยมุนีได้ยังไงศากยมุนีโคดมนะคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าปรินิพพานไป 2,500 กว่าปีแล้ว แล้วก็ปฏิเสธการเกิดทุกกรณีจะไม่มีการเกิดอีก คนที่เกิดร่วมชาติกับท่านเนี่ยนะครับ ช่วยขวนขวายท่านช่วยปลดเปลื้องให้หมด ให้เป็นผู้หมดกิเลสเหตุแห่งการที่จะนำมาเกิดใหม่ไม่มี เพราะท่านแสวงหาวิธีเอาชนะการเกิด ไม่ใช่สร้างเกิด ไม่ใช่สร้างทายาทสร้างศากยบุตรมาแทนใดๆ สิ่งที่แทนท่านก็คือธรรมและวินัย ที่บรรลุแล้วและประกาศเอาไว้ดีแล้วเท่านั้นดีแล้วเข้าใจคำนี้นะครับ แต่ละใครจะไปแอบอ้าง พวกนี้ก็คือชาวพุทธเรานะศึกษาทำความเข้าใจเนี่ยนะครับ ก็ต้องออกมาปกป้อง ไม่พูดไม่ได้ เหมือนกับคนคนหนึ่งไปเอาชื่อของพ่อเราไปปล้นไปจี้ไปทำไม่ดีไม่ร้ายต่างๆนานาผู้เป็นบุตรนะฮะในฐานะอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศรัทธาในหลักธรรมคำสอนอันแท้จริง ย่อมปกป้องนะฮะย่อมปกป้องหลักธรรมคำสอนของพระองค์ท่านเอาไว้ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่สติปัญญากำลังจะพึงมีพึงเป็นได้นะฮะไม่งั้นมันจะเสียหาย ศาสนธรรมจะถูกบิดเบือน จะถูกคนเหล่านี้เอาไปใช้ทำมาหากินแล้วเกิดปัญหากับหลักใหญ่โครงสร้างหลักของพุทธศาสนา ถ้าเราไม่ศึกษาเลยคนรุ่นหลังไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกไม่รู้รากเหง้าการกำเนิดเกิดก่อของพระพุทธศาสนาจริงๆ ก็จะฟั่นเฟือไขว้เขวเข้าใจผิดศาสนาก็หลงทางก็ล้มก็พังได้ในที่สุดนะครับ ในฐานะที่ยังมีชีวิตอยู่นะ หลังจากนั้นมันจะเป็นอะไรก็เป็นเรื่องของสัจธรรมใช่ไหมครับ แต่ว่าโดยความเป็นพุทธศาสนาเนี่ยปฏิเสธการเกิดโดยสิ้นเชิง ไม่มีสร้างจุติไม่มีองค์แทนไม่มีใดๆตัวแทนคืออริยสัจสี่สติปัฏฐานสี่มันต้องมาทางนี้ไม่ใช่พูดเรื่องฤทธาศักดาเดชอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เทศนาเป็นปาฏิหาริย์ท่านสรรเสริญที่สุดคือแสดงธรรมให้คนหมดกิเลสได้ เขาจะได้หมดทุกข์เขาจะได้เลิกงมงายเขาจะได้ไม่ต้องมา มืดมาบอดอยู่อย่างนี้นะครับมันไม่มีทางในสิ่งที่แอบอ้างแล้วจะเป็นไปได้ที่มาที่ไปมันก็ไม่ได้ พื้นเพบุคคลการเกิดทิฏฐิความเห็นของเขามันก็เป็นไปไม่ได้ นะครับโดยเฉพาะว่าจะเป็นลูกพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง นะฮะมันเป็นทางลงนรกเท่านั้นแหละเขาเรียกพวกมิจฉาชีพ อาชีพที่เป็นมิจฉามาจากคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิเห็นถูกเป็นผิด เห็นผิดเป็นถูกนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจว่า ไม่มีทางเพราะว่าคนที่เกิดร่วมรุ่นกับพระพุทธเจ้าทุกคน บรรลุธรรมนิพพาน อยู่ตรงข้ามกับรูปกับนามมันอธิบายไม่ได้ นะฮะอยู่ตรงข้ามกับความทุกข์ความสุขอยู่ตรงข้ามกับความมีความเป็นทั้งหมดนั่นคือสภาพนิพพานคือกิเลสหมด 100% แล้วก็จะไม่มาอะไรอีกแล้วนะครับ ถ้าเป็นระดับเทพมาจุติจริงเขาจะเกิดในตระกูลที่มั่งคั่งร่ำรวยพร้อมมั่งมีเหมือน เวสสันดรเหมือนพวกนั้นที่เขาพร้อมที่จะให้ที่จะเสียสละทันทีเขาจะไม่มาเอามา ตะเกียกตะกายไขว่คว้าแสวงหาชื่อเสียงสักการะและจะไม่แอบอ้าง ตนว่าเป็นผู้วิเศษผู้ศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น เขาจะมาแบบคนธรรมดาธรรมดาถ้าสร้างบารมีแบบธรรมดานะ แต่แน่นอนถ้าระดับโพธิสัตว์ต้องเลือก เหมือนเราปลูกข้าวต้องเลือกนาที่ดี ผลมันจึงได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจะไม่หน่วยเปล่านะครับจะไม่มาเกิดในตระกูลต่ำเป็นอันขาดต้องมาเกิดในตระกูลสูงแล้วก็ บุคลิกลักษณะเนี่ยนะฮะ ดูรู้ทันทีเลยว่า คนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นปลายทางของพุทธศาสนานะฮะก็มีคนฟั่นเฟือเข้าใจผิดแอบอ้าง หรือใช้คำว่าศรัทธาที่มันผิดวัตถุประสงค์ ศรัทธาแปลว่ามั่นใจ เชื่อมั่นในสิ่งนั้นแล้วจึงปฏิบัติตาม เชื่อมั่นมั่นใจนะครับอันนี้เราไม่มั่นใจ แต่เราใช้คำว่าศรัทธาอย่างเราศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า เพราะเรามั่นใจในหลักธรรมคำสอน มั่นใจในตัวพระองค์ท่านเป็นผู้ที่มีปัญญาธิคุณ มีพระมหากรุณาธิคุณมีความบริสุทธิ์ที่คุณ ไม่มีแอบแฝงไม่มีเจตนาซ่อนเร้นในการปฏิบัติธรรม นะครับทุกวันนี้สังคมมันยังเต็มไปด้วย การปฏิบัติ ที่แฝง ที่ซ่อนอีกเจตนาหนึ่งเอาไว้นะครับพระพุทธเจ้าก็พูดไว้ชัดเราปฏิบัติไม่ได้เพื่อลาภสักการะไม่เพื่อหวัง ให้ใครมายกยอปอปั้นไม่ได้ปฏิบัติเพื่อวิเศษอะไร ปฏิบัติเพื่อไม่เกิดเพื่อเอาชนะการเกิดเมื่อรู้ว่ามันไม่เกิดแล้วแก่เจ็บตาย มันเป็นปัจจัยปัจจัยการ ที่จะตามมามันไม่มีไม่เกิดสักอย่างมันจะมาทุกข์มาสุขได้ยังไงจะมาแก่เจ็บตายได้อย่างไร แก่เจ็บตายมันเป็นปลายทางนะครับเนี่ยนี่ต้องรู้ตรงนี้ต้องเข้าใจตรงนี้เอาชนะการเกิดได้ยังไง ปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐานสี่เรียนรู้กายเวทนาจิตธรรม สิ่งเหล่านี้มันเชื่อมต่อมันให้ใครไม่ได้ เหมือนกินข้าวนะครับ มันกินแทนกันไม่ได้เป็นอันขาด เมื่อเข้าใจสติปัฏฐานสี่ดี รู้ตัวเองคือกาย เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ รู้จริงๆนะฮะ รู้ความรู้สึกจริงๆนะฮะ รู้ใจตัวเอง รู้สภาวะใจ รู้ธรรมอารมณ์ รู้อารมณ์ กายเวทนาจิตธรรม เวทนาจิตธรรม ถ้าเป็นขันธ์ห้าก็คือรูปขันธ์และนามขันธ์ นามขันธ์ส่วนที่เป็นนามธรรมเนี่ยมันเยอะกว่ารูปธรรมนะครับ นามธรรมเนี่ยสี่นะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นส่วนนามธรรมที่ควบคุมรูปธรรม ซึ่งมีอันเดียว เนี่ยเราต้องเข้าใจปฏิบัติยกสิ่งเหล่านี้มาพิจารณา เมื่อเข้าใจแล้ว เราถึงจะเดินบนทาง จึงจะมองเห็นทาง เมื่อเห็นทางแล้ว มันจึงจะไปถูกทาง ทางที่พ้นทุกข์เป็นที่สุดนะครับ อันนี้คือใจความและเป็นศาสนาของผู้ชนะ ไม่ใช่ศาสตร์แห่งความพ่ายแพ้ ทุกวันนี้เรายอมรับนับถือบางอย่างเนี่ย เหมือนเราแพ้ เกรงกลัวต่อสิ่งนั้นๆ สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย แปลกนะ กับกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นมากกว่าสิ่งที่มองเห็น ที่จริงสิ่งที่มองเห็นเนี่ยน่ากลัวที่สุดนะครับ อันนี้สำคัญ ฉะนั้นแล้วใครจะมาแอบอ้างอะไรยังไงก็ตามนะครับ ก็ออกมาปกป้องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกมาปกป้องพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลักธรรมคำสอนที่ตรัสเอาไว้ถูกต้องดีงาม อย่าให้ใครมาจับจ้วง อย่าให้ใครมาล่วงละเมิดได้ ก่อนพระพุทธองค์ที่จะทรงปลงพระชนมายุสังขารเนี่ยก็พูดไว้ชัดนะว่า ตราบใดที่พุทธบริษัทสี่ อุบาสกอุบาสิกายังไม่เก่งกล้าสามารถพอที่จะย่ำยีปรูปวาทะ หมายถึงว่าไม่สามารถที่จะตอบโต้ โต้ตอบ กล่าวแก้ปัญหาให้กับพวกที่พาหิระลัทธิ พวกลัทธิอื่น พวกนอกศาสนาอื่น พวกมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายที่จะมาจับจ้วงล่วงเกินพระธรรมวินัยนะฮะ อันนี้ที่ล่วงเกิน